บางทีลูกค้ามาหักคอเราโดยการที่บอกว่าเขารู้จักผ้าคนนี้ถ้าเขาซื้อกับผ้าคนนี้ผ้าเขาให้ค่าคอมมิชชั่นเป็นส่วนลดเขาซื้อกับเราเราให้อะไรเขาเขาถามแบบนี้อยู่ในสายงานเดียวกันอะถ้าซื้อกับเขาเนี่ยเขาให้เท่านี้เท่านี้ลูกค้าจะได้ส่วนลดไปประมาณสมมุติสี่หมื่น ดังนั้นเขาตำแหน่งสูงกว่ากว่าเราค่าคอมเขาสูงกว่าดังนั้นเขามาดิสแบบนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ ทำไมทำไมทำกันแบบนี้ทั้งทั้งที่ในจรรยาบรรณเขียนชัดเจนว่าห้ามทำแบบนี้ แล้วในการสอบคปภ.ไปสอบตัวแทนไปสอบบัตรอนุญาตใบอนุญาตตัวแทนอ่ะต้องสอบนะเว้ยมันต้องไปแย่งชิงแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนมันหักหานน้ำใจกันอะรู้สึกว่าคับที่อยู่ได้มันคับใจมันอยู่ยากจริงๆมันเหมือนกับว่าทำไมทำกันแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วโดนบ่อยมากตัวใหญ่เขาเล่นเบอร์ใหญ่แบบเนี้ยพอเราขึ้นไปถึงจุดนึงบนหลังมาแล้วอ่ะมันลงไม่ได้แล้วอ่ะเข้าใจคำว่าลงไม่ได้ปะถ้านิกกี้ไปเป็นภาคนี่ก็ลงยากเหมือนกันนะแต่ด้วยความที่กูเป็นศูนย์นะกูก็เลยลงง่ายหน่อยเหมือนแบบไม่สละหน้ากากอันนี้ออกไปมันก็ทำให้เราอยู่ในที่ที่มันไม่ใช่เราอยู่เรื่อยๆแบบนี้มันก็ไม่ใช่แล้วเราถามตัวเองว่าแบบมันใช่แล้วหรือเปล่าให้เราลองนึกดูเหมือนเรากำลังสร้างคนหลายๆคนให้เชื่อเราอะสร้างความน่าเชื่อถือว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันดีมันยั่งยืนมันเป็น passive นะนั่นนู่นนี่สร้างให้เขาเชื่อตามเรา ซึ่งไปไปมาอ้าวมึงดันไม่ทำแล้วอะมันเจ็บเหมือนกันนะแล้วไหนอะความฝันที่มึงขายฝันกูไว้อะเข้าใจ feel นั้นปะมันเหมือนมันขึ้นหลังเสือแล้วมันลงยากเหมือนกันคนที่มันขึ้นตำแหน่งพวกนี้ไปแล้วอะตัวแทนนิกกี้ก็มีหลายคนเหมือนกันซึ่งเราก็ต้องสร้างเขาแล้วเราก็ต้องสละเวลาของเราพาเขาไปหาลูกค้าไปรับถึงบ้านบางทีแบบเอ่อค่าน้ำมันเราก็ไม่ได้แต่มันมีต้นทุนเข้าใจว่าที่เราจ่ายเองอ่ะเขาก็ไม่ได้จ่ายให้เราดังนั้นเราก็เลยต้อง support เขากลายว่าเราก็เข้าเนื้อการที่เราจะลงมามันทำใจเหมือนกันนะคนสอนอยากเป็นคนสอนอยากเป็นคนให้โดยที่ไม่ต้องมาโดนแบบเนี้ยเรามีเรามีบริการหลังการขายอ่ะเข้าใจป่ะดังนั้นการที่เราบริการหลังการขายหลังจากที่คุณซื้อไปแล้วอ่ะเราก็ต้องมา service คุณอีกอ่ะแต่การที่ว่าคุณมาหักคอเราเอาค่าคอมมิชชั่นเราไปหมดเลยโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยเหมือนขายแล้วไม่ได้อะไรเลยอ่ะเราเป็นศูนย์แล้วไม่ได้อะไรเลยเหรอมันได้เหมือนกันแต่อย่างที่บอกเราเสียค่าน้ำมันไปเสียค่ากินกาแฟกับคุณเสียค่าอะไรพวกเนี้ยที่มันต้องแบบที่มันต้องต้องทำอ่ะเพราะว่าถ้าไปนั่งตามต้นไม้แล้วนั่งคุยประกันกันมันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องไปนั่งร้านกาแฟร้านกาแฟเสร็จปุ๊บก็ต้องมีสักหนึ่งแก้วแล้วไหม นั่นคือต้นทุนแล้วไหมแต่กลายว่าพอเราขายมาโดนหักคอแบบเนี้ย มันมันเสียความรู้สึกอะห้ามเลยนะที่จะมีโปรโมชั่นในการที่แบบเอาทองมาแลกอะไรอย่างเงี้ยมีตัวอย่างแม้กระทั่งว่าเออใน เอ เนี่ย บอกว่าจะซื้อทองให้ถ้าเกิดว่าคุณปิดประกันเท่านี้เท่านี้เบี้ยเท่านี้เท่านี้จะมีการให้ทองคำหนึ่งสลึงหรืออะไรก็ว่าไปแต่พอเอาเข้าจริงพอไปออกบูธกูก็เห็นโปรโมชั่นเหล่านั้นอะโถงโถงอยู่ตรงนั้นอะ อยู่ถึงขั้นผู้บริหารศูนย์แล้วอะแล้วมันต้องแบบมันต้องลงอะซึ่งเราก็ถามใจตัวเองอยู่พักใหญ่เลยนะเพราะว่าทีมงานเราอะเราขายหน้านึกออกปะคำว่าขายหน้ามันมันจริงเลยนะคือแบบด้วยความที่เราชวนเขามาด้วย mindset ต่างๆนานาที่เราพูดแล้วเขาเชื่อในตัวเรามาก ไม่ใช่จริงๆว่ะมันมันไปต่อไม่ได้เราเราขึ้นไปเป็นภาคแล้วเราต้องไปทำแบบนี้เหรอกับคนอื่นเหรอแล้วแล้วไหนบอกว่าจรรยาบรรณมีไว้มันก็เลยกลายเป็นทำให้เรา toxic อยู่เรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าไม่ศรัทธาในในในอุดมการณ์ตรงนั้นแหละเหมือนก็เลยรู้สึกว่า มันปลอมอ่ะ ก็เอาเข้าจริงคุณก็ทำไม่ได้แล้วคุณสร้างจรรยาบรรณนี้ขึ้นมาทำไมอ่ะใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะเนาะใครที่อยากจะเรียนอะไรนะคะหรืออยากปรึกษาก็ทักไปเลยนะแอดมินก็รอตอบนะคะเข้ามาเรียนกับนิกกี้เชื่อว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ